อันนี้อยู่ประมาณ
ซ้อมไว้เจอปีเตอร์เดนแมน มาครับผมวันนี้จะมาวัดพลังหมัดกับพี่วิทย์นะครับผมจะให้ต่อยเข้าเป้าแล้วเดี๋ยวดูสกอร์ว่าของผมกับของพี่วิทย์ใครจะหมัดหนักกว่ากันนะครับผม มา
มาทุกคนเอา 100% ครับ 100% แบบไม่บิดสะโพก มาตึงพอดี
เดี๋ยวนับก่อนนะ
มานะ 3
เดี๋ยว
1 2 3เฮียยงเอาบีบอะ
ไม่ได้บีบ
บีบตรงนี้มันขึ้นตีพึ่งมา
อ้าวไม่รู้อ่ะพี่วิทย์ได้4นะ
ชิบหายแล้ว
พี่วิทย์ได้4นะ
ดูคนเรา
พี่วิทย์ได้4นะพี่วิทย์ได้4นะพี่วิทย์ได้ 4นะ
โคตรเอาเปรียบเนี่ยจับแค่นี้พอเนี่ยลองไว้ใต้เบาะ
เดี๋ยวอ่ะพี่วิทย์ได้4 1 2
ไม่แรงแล้วต่อยโดนข้างนี้ด้วย
ก็เยอะกว่าพี่อ่ะ
110
110อ่ะก็พี่ได้4อ่ะอย่าพูด
ให้ผมต่อยใหม่ไหม
อย่าพูดไม่ต้องพูด
110นี่แค่จิ้มเองอ่ะ
ตัวใหญ่ขนาดนี้ต่อยได้แค่4